ครับ สวัสดีครับ สวนไม้เอกครับ วันนี้เรามาดู Syngonium นะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ อันนี้จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวต้นแม่นะครับ ด่างสวยๆเลย ใบหลอดนี้เริ่มกางเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีความด่าง นะครับ นี่ครับ ใบนี้ ต้นนี้ด่างลงก้านเลยนะครับ นะครับ ด่างลงก้านเลย ตัวนี้จะเป็นต้นแม่นะครับ ไว้ตั้งแม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ผมจะชำไว้ครับ จะเป็นแบบฮาฟเลยนะครับ แล้วก็แทงหลอดแล้วหนึ่งหลอดนะครับ หลอดแทงมาแล้ว อันนี้จะเป็น Syngonium นะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ แล้วก็เราก็จะมีเงินไหลมาด่างชมพู แล้วก็ตัวออมชมพูนะครับ ออมชมพูที่ติดแล้วนะครับ รากเดินดีแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สวนไม้เอกด้วยนะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมานะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ นี่ครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ